สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การอัปเกรดเป็น Youpiker ในช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ ปกติเราต้องใช้เงิน 999 บาทนะครับ แต่ว่าท่านโชคดีแล้วครับที่ท่านได้รับคำแนะนำจากเพื่อนท่านญาติท่านนะครับ ส่ง ลิงก์ให้หรือว่าให้โหลดแอปมานะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสินค้ากว่าหลายแสนรายการนะครับ เราก็เข้าไปตรงหน้าหลักนะครับ แต่ว่าถ้าปกติที่ถ้าท่านจะอัปเกรดก็คือท่านเห็นข้างล่างไหมครับ จะมีคำว่าหน้าหลักฟีด Youpiker รถเข็นนะครับ ซึ่งปกติถ้าเราจะอัปเกรดเป็นสินค้าทั่วไปเราก็กดตรง Youpiker เนี่ยนะครับ ตรงข้างล่าง ครับนี่ก็คือสินค้า 999 บาท มาอยู่นะครับ จะมีเป็นเครื่องกรองอากาศ ซึ่งใช้ดีมากนะครับ โอเคนะครับ มีสินค้ามากเยอะแยะมากมาย มีอาหารเสริม มีเวย์โปรตีน แล้วมีตัว เขาเรียกว่าเครื่องสำอางนะครับ ตัวสเปรย์น้ำแร่นะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีมากนะครับ มีสว่าน มีอะไรต่างๆนะครับ มีอาหารเสริมนะครับ เป็นแบรนด์ที่ท่านรู้จักดีก็มีนะครับ เครื่องสำอางเอ่ยนะครับ เครื่องหวีผมก็มีนะครับ ตัวนี้เซรั่มก็มีนะครับ มีแม้กระทั่งตัวนี้ นี่เป็นขวดนม Pura White Pura นะครับ เครื่องสำอาง ดินสอ เดน ตัวเวลเดนนะครับ ยาสีฟันก็มีนะครับ ตัววิสตาเป็น อาหารเสริมเป็นเวย์โปรตีนนี่ก็มีนะครับ โอ้ มีเยอะเลยนะครับ ทีนี้ถ้า ช่วงนี้มีโปรโมชั่นถึงวันที่ 30 คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ เราก็เข้าไปหน้าหลัก 499 บาทนะครับ เราไปหน้าหลัก เราก็ คลิกเลยนะครับช้าหน่อย นะมาแล้วนะครับ มันก็จะมี ในนี้ก็จะมีสินค้าต่างๆ มีแบรนด์นะครับ หมวดหมู่ มีกระทั่งรถยนต์ มีอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยครับ อยากให้ทุกท่านได้ดู ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะอัปเกรดด้วย 499 ท่านเห็นไหมครับ ตรงกลางนะครับ เนี่ยค่าคอมสูง New Youpik Choice นะครับ 499 ท่านคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปในนี้นะครับ ท่านก็มาเลือกนะครับ นะครับ เป็นโปรโมชั่นถึงวันนี้สุดท้าย 30 เท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับ มาเลือกเลยนะครับ มียาสีแปรงสีฟันนะครับ มีอะไรต่างๆ มี เครื่องหนีบผมของผู้หญิงนะครับ ซึ่งปกติก็เป็นพันนะครับเนี่ยเขาลดราคามานะครับ เซรั่มบำรุงผมเอ่ย นะครับ มีคลินิกนะครับ มีนะครับยาสระผมนะครับทั่วๆไปที่ท่านเห็นนี่แหละครับ อาหารเสริม ตัวนี้ เมื่อเราแบบเปิดบิล 499 เนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็น Youpiker ก็คือเปรียบเสมือนเรามีลิขสิทธิ์กับ Lazada กับ Youpik เราแชร์ไปเราก็สามารถที่จะรับรายได้ 30% ได้ 10-30% แล้วก็ถ้าแชร์ไปเราก็มีรายได้ ถ้าเพื่อนอัปเกรด 999 บาท เราก็สามารถที่จะรับเงิน 250 บาทได้นะครับ เมื่อเราเป็นซูเปอร์เราจะได้ 500 นะครับ ในการที่เรา แนะนำให้เพื่อนมาเขาเรียกว่าอัปเกรดนะครับ มันเป็นค่า Affiliate เหมือนกับเราเป็นการ โฆษณานะครับ เขาจ่ายค่าโฆษณาให้เรานะครับ ทีนี้เพื่อนๆมาดูนะครับ สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ อยากให้ อัปเกรดก่อนนะครับ แล้วก็จะได้เลือกซื้อสินค้าแม้กระทั่งรถยนต์นะครับ เราก็ แชร์ไปนะครับ เราแนะนำให้เพื่อนซื้อมีรายได้หลายหมื่นนะครับ โอเค ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าท่านเลือกสินค้าท่านเลือกกระทะไฟฟ้าท่านก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ท่านก็เข้าไปนะครับ ซื้อเลยอะไรเงี้ยครับ ท่านกดซื้อเลยแล้วก็ เราก็คลิกนะครับ เขาจะให้กรอกที่อยู่อะไรต่างๆ ท่านก็กรอกเข้าไปนะครับ เรากรอกเสร็จท่านก็สั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะมีให้กรอก ตัวบัญชีธนาคารนะครับ ให้เราอาจจะหัก ผ่านนะครับ เขาเรียกว่า e-banking ของเรานะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ มีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็ คลิกหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันนะครับ ส่งเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ในการอัปเกรดเราสร้างสังคม Youpik สร้างเครือข่ายออกไปนะครับ ไม่แน่ครับอีก 5-6 เดือนข้างหน้ามีเป็นคนในเครือข่ายท่าน 1,000 คนนะครับ 2,000 คน 3,000 คนเหมือนที่หลายๆคนทำได้นะครับ ขอให้โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ